รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สงครามความอร่อยมาสร้างสมรภูมิความอร่อยกันอีกครั้งที่ตลาดบองมาเช่ตลาดในเมืองกรุงเทพฟ้าอมรสงครามกำลังจะเกิดขึ้นที่ตลาดแห่งนี้อีกครั้งและจะเป็นสงครามการแก้มือค่ะคุณผู้ชมส่วนผู้ที่จะมาควบคุมสงครามความอร่อยในครั้งนี้ได้แก่ตลกอารมณ์ดีผู้มากับเสียงฮาคุณโจอี้เชิญยิ้ม
สวัสดีครับโอ้ยแหมไหวสวยนะครับนะครับโจอี้เชิญยิ้มเหมือนเดิมนะครับแล้วผมอยู่ที่เดิมแล้วคือคือบอมมาเช่นะครับตลาดที่สะอาดที่สุดที่ผมเคยเห็นมานะครับของก็สุดทุกสิ่งทุกอย่างสุดนะครับวันนี้ผมมารอบที่สองนะครับเขาจะมาแข่งกันเขาจะรู้ว่าใครจะชนะหรือว่าใครจะแพ้อีกพวกเขาอยู่ที่ไหนผมต้องไปหาพวกเขานะครับพูดนะรอบผมอยู่ที่นี่ผมจะไปที่นั่นครับ
เริ่มกันที่ทีมพริกแกงนะคะได้เจ๊ไข่เจ้าของเจ๊ไข่ซีฟู้ดร้านอร่อยชื่อดังย่านประชาชื่นครั้งที่แล้วคว้าชัยชนะไปได้อย่างสวยงามในครั้งนี้เจ๊บอกก็ไม่ออมมือเหมือนกันนะจ๊ะ ผู้เข้าแข่งขันจากทีมเครื่องเทศค่ะได้เชฟออฟเชฟอาหารญี่ปุ่นฝีมือดีจากซูซูรันซูชิย่านรามอินทราถึงครั้งที่แล้วจะพ่ายแพ้ไปแต่เชฟออฟบอกว่าไม่ย่อท้อสู้เท่านั้นจะกู้ศักดิ์ศรีคืนมาให้ได้ มาเริ่มกันที่ทีมเครื่องเทศนะคะเชฟออฟเดินตลาดเลือกซื้อวัตถุดิบที่ต้องการไปทำเมนูอย่างตั้งใจเลยค่ะแล้ววันนี้จะซื้ออะไรบ้างนั้นตามไปชมกันเลย
อ่านี่จะมาดูผักจัดจานกับแตงกวาครับ สวัสดีครับ สองรายการครับ ครับผม ครับ ซื้อแซลมอนครับ
ส่วนเจ๊ไข่แห่งทีมพริกแกงค่ะเดินซื้อวัตถุดิบต่างๆอย่างตั้งใจเช่นกันเพื่อมาปรุงเมนูให้ถูกใจคณะกรรมการและจะคว้าชัยชนะไปอีกครั้งหรือไม่ต้องติดตามชมนะคะ
ที่เราจะมาทำเมนูที่สองนะคะ คือเราจะทำกุ้งผัดซอสไข่เค็มนะคะ เราต้องการของที่มันสด เราเชื่ออาหารทะเลเนาะร้านอาหารทะเลเราก็ต้องการของสด วันนี้เราจะทำเมนูกุ้งผัดซอสไข่เค็ม เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อผักกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราต้องการหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่หนึ่งหัวค่ะ เอาหนึ่งหัวก็พอค่ะ แล้วก็เอาพริกหวาน เอาแดงหนึ่ง เขียวหนึ่ง เหลืองหนึ่งค่ะ
ใช้แซลมอนนอร์เวย์ครับ เราจะไปทำ roll แซลมอน burn ตัว frozen ก็ใช้ได้เพราะเราจะไป burn มันให้สุกครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปทำเมนูกันครับผมทีนี้ เท่าไหร่ครับ
อ่าวันนี้เราก็ได้ผักแล้ว อันไหนคะ ผักของผักอันนี้ผักของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการผัดกุ้งผัดซอสไข่เค็ม ทะเลเอากุ้งปลาหมึก แล้วก็เนื้อปูก้อนเนาะ เดี๋ยวมาโชว์ความอร่อยความสดของที่ร้านเลยค่ะ
และการแข่งขันในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากกรรมการชาวตลาดบองมาเช่ร่วมการตัดสินกันเพียบเลย
ว้าคุณผู้ชมครับตอนนี้เขาซื้อวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเขาพร้อมเรียบร้อยแล้วเขารอผมคนเดียวแล้วครับแต่ตอนนี้เขาจะทำเมนูอะไรอันนั้นน่ะไม่ทราบนะครับคุณอยากรู้ไหมครับใช่ผมก็อยากรู้เหมือนกันในเมื่อผมอยู่กับพวกท่านที่นี่เราก็ต้องไปทั้งหมดแล้วครับไปดูพวกเขาจะทำอะไรให้เรากินนะ ตามตาม ที่วันยังไงครับมันที่ผมบอกอาหารผมจำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าเราก็ต้องลุ้นกัน
แล้วโหลุ้นแบบตัวโก่งเลยว่าวันนี้จะได้ชิมอาหารญี่ปุ่นหรือว่าเป็น
อาหารซีฟู้ด
อาหารของซีฟู้ดของเจ๊ไก่เจ๊ไข่ค่ะ
ดีดีมากขอบคุณมากนะครับ
น่าทานมากเลยค่ะ
สงครามความอร่อย Delish War War
บิ๊กซีลดเดือดถูกจริง ลดทันที หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เมื่อช็อป หนึ่งพันสามร้อย บาทขึ้นไป ปีกบนไก่ถูกจริง แค่กิโลละ ห้าสิบเก้า บาท หนึ่งแถมหนึ่งแชมพูเพนทีนและ Head and Shoulder สินค้าลดเดือดที่บิ๊กซีรีบเลย ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอยากให้คุณมั่นใจว่าทุกขวด เราล็อกความอร่อย ความสะอาด เพราะทุกหยด ผ่านขั้นตอนการผลิตด้วยระบบอัตโนมัติ บรรจุด้วยระบบ Hot Filling ที่เป็นระบบปิด เพื่อป้องกันการปนเปื้อน เสริมความมั่นใจอีกชั้นด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock เราล็อกความสะอาดความอร่อย ให้ทุกครั้งที่คุณเปิด ความอร่อยจะส่งตรงถึงมือคุณ น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
แค่ไหนก็ใกล้ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี โอ ไอ เอส Night Selfie
เบลล่า confirm ค่ะ ว่าแว่นท็อปเจริญ มีแว่นตาคุณภาพดี ถูกชัวร์เพราะเราปรับมาตรฐานราคาใหม่ ถูกลงกว่าเดิม ถูก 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 เรื่องแว่นตาเบลล่ากล้า confirm ที่แว่นท็อปเจริญค่ะ
ช็อปสนุกรับเปิดเทอมที่บิ๊กซีลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชุดนักเรียนแบรนด์ดัง กระเป๋าเป้ลายการ์ตูนก็ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และรองเท้านักเรียนทุกระดับชั้น ราคาพิเศษ เพราะเปิดเทอมสุดประหยัดที่บิ๊กซี รีบเลยถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
โควิดไทยยังน่าห่วงติดเชื้อรายใหม่พุ่งเกือบ ห้าพัน รายเสียชีวิตอีก สามสิบสี่ ราย นายแพทย์ยงไขข้อข้องใจเคยป่วยโควิดแล้วต้องฉีดวัคซีนหรือไม่ ผงะแคนาดาพบซากศพเด็กนักเรียน สองร้อยสิบห้า ศพฝังใต้ดินในโรงเรียนประจำ ติดตามได้ใน ที เอ็น เอ็น ข่าวเที่ยง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม ลองยัง
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี
เป็นไงบ้างคุณผู้ชมนะครับ <laughs> เราอยู่ที่สถานที่เดิมนะครับบอมมาร์เชนะครับเรามาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากคนนี้ชนะนะครับแล้วก็คนนี้เขาก็ไม่ยอมดูซิว่าคนนี้เขาจะชนะรอบที่สองไหมหรือว่าคนนี้เขาจะตีเสมอให้ได้นะครับพร้อมประกาศเปิดศึกสงครามความอร่อยลัดบัดหน้าบัดนี้นี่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 ไป
และเมนูที่ทีมเครื่องเทศนำมาต่อกรเพื่อต่อสู้ประหัตประหารคือแซลมอนโรลซอสน้ำพริกเผาที่ทำเมนูแบบญี่ปุ่นมีส่วนผสมของความเป็นไทยใส่ลงไปส่วนทีมพริกแกงก็นำเมนูอย่างทะเลผัดซอสไข่เค็มที่อัดแน่นด้วยวัตถุดิบจากทะเลตัวใหญ่ๆอัดแน่นอยู่ในจานมาตั้งรับศึกครั้งนี้ค่ะ
เอาละครับมาดูเจ๊ไก่ครับวันนี้เมนูเขาคือเมนูเด็ดคืออะไรมาอีกแล้วนะครับ มาขอชื่อเมนูอีกรอบนี้ชื่อเมนู
ทะเลผัดซอสไข่เค็มค่ะ
ทะเลปัดซอสไข่เค็มนะครับ
โอเคค่ะ
เมื่อกี้ใส่ไข่ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วมันจะออกทะเลตรงไหนครับ
อ้าวเดี๋ยวก็ติดตามค่ะ <laughs> เออ
อ๋อต้องติดตามด้วยความลับอยู่ที่นี่แหละครับเขาไม่อยากให้ใครรู้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่
ให้รอทั้งสามท่านกรรมการที่จะกินจะได้ดูอร่อยหรือไม่
ใช
แน่แหละแน่แหละแน่แหละแสดงว่าโอ้ยน่าอร่อย
่ ต้องชิมต้องชิม
ต้องชิมเขาบอกว่าต้องชิมนะครับผม
เนาะ ค่ะ
เขียนแล้วนะเขาใกล้เสร็จแล้วคุณเจ๊ไก่ครับถ้าอยากกินเมนูอร่อยอร่อยขนาดนี้ต้องไปที่ไหนครับ
ไปที่ร้านเจ๊ไข่ซีฟู้ดสิคะถนนประชาชื่นค่ะประชาชื่นระหว่างสามสิบเจ็ดกับสามสิบแปดค่ะ
อ๋อสามสิบเอ็ดกับสาม
สามสิบเจ็ดกับสามสิบแปด
อ๋อประชาชื่นซอยสามเจ็ดถึงสามแปดนะครับผมถ้าใครอยากกินนะครับเมนูอร่อยอร่อยแบบนี้ประชาชื่นสามเจ็ดเหมือนสามแปดนะครับผมอย่าลืมนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอาหารทะเลสดๆนะคะ
แค่นี้เอง ครับผมผมก็บอกอาหารสดๆอาหารสดๆ
ค่ะ
คุณเพื่อนครับ
ครับผม
เอาโหยนี่เสียงเสียงมาแน่ๆ เมนูอะไรครับ
แซลมอนอาบูรีชีสโรครับ
ดีมากชิดโร
ครับ
และถ้าเราอยากได้เมนูแบบเนี้ย ถ้าใครอยากกินน่ะต้องไปที่ไหนนะครับ
ครับ สุสุรันรามอินทราสามสิบเอ็ดครับ
รามอินทราสายสามสิบเอ็ดนะครับ
สามสิบเอ็ด ครับผม
สามหนึ่งรามอินทราซอยสามหนึ่งนะครับผม ร้านคุณชื่ออะไรนะ
ซูสุรันซูชิครับ
และแหละกูสุรานซูชิชื่อยาวมากผมจำไม่ได้ครับผมหวังว่าต้องติดตามกันแล้วก็จะดูร้านเขาอยู่ที่ไหนนะครับวันนี้ แค่ตัวนะ
ครับผม
แน่นอนนะ
แน่นอนครับ
ขอให้โชคดีอย่าโทรหาผมตีสามอีกแล้วนะ
ได้
โอเคโอเคโอเค พี่วันนี้ยังไงครับมันที่ผมบอกอาหารผมจำชื่อไม่ได้แต่รู้ว่าเราก็ต้องลุ้นกัน
แล้วโหลุ้นแบบตัวโก่งเลยว่าวันนี้จะได้ชิมอาหารญี่ปุ่นหรือว่าเป็น
อาหารซีฟู้ด
อาหารของซีฟู้ดของเจ๊ไก่เจ๊ไข่ค่ะ
ดีดีมากขอบคุณมากนะครับ
น่าทานมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่สาวนะครับผม
วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้มาชิม อาหารจานเด็ดของ
ทั้งสองท่าน
ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านใช่ค่ะ
ใช่ครับ รออาหารอาหารรู้สึกว่าใกล้พร้อมแล้วแล้วก็จะได้ให้สามท่านนี้เขาจะได้ชิมกันนะครับ
ครับ
แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องอาหารผมมีอะไรเด็ดๆจะให้คุณดูนะดูดิ
ครับ
เป็นโทรศัพท์ใหม่เขาเรียกว่า vivo ว าย เจ็ดสิบสอง นะครับผมผมไปเกาหลีมาเมื่อวานซื้อนะครับแล้วผมกลับมาเมื่อวานซื้อนั่นแหละเฮ้นี่ผมก็เลยได้มาผูกด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะเขาจะดูเซลฟี่ขนาดไหน
ครับ
หนึ่งสอง
และเมนูของทีมพริกแกงและทีมเครื่องเทศก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทีมไหนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไป ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็อยู่ที่คณะกรรมการผู้ตัดสินแล้วนะคะ
ผมจะเป็นกำลังใจให้ทั้งสามท่านนะครับชิมให้อร่อยและค่ะพิสูจน์ว่าใครจะเป็นแชมป์วันนี้นะครับผมพร้อมหรือยังครับ เริ่มชิมได้แล้วครับเมนูแรกครับ
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่นจีนไทยไหหลำนั่นไง
เมนูแรกเป็นยังไงครับ
ก็ รสชาติดี
ซีฟู้ดนะครับ
สดดีด้วยค่ะ
สดดีนะครับพี่สาวครับ
ค่ะเมนูแรกนะคะเป็นเมนูซีฟู้ดอาหารทะเลของเจ๊ไข่ก็รวมแบบว่าเป็นกุ้งปลาหมึกปูนะคะได้รสชาติไข่เค็มมีความแบบ
ครับ
มีเค็มมีนัวอร่อยมากเลยค่ะ
เมนูแรกนะคะที่เป็นซีฟู้ดผัด ไข่เค็มเนี่ย
ครับ
มันเป็นอะไรที่บอกว่ามีความ โดดเด่นที่วัสดุเนี่ยนุ่มทานแล้วนุ่มนุ่มนุ่มหมดแล้วก็ไข่เค็มเนี่ยมาตัด
นุ่มหมดนะครับ
ทำให้อาหารเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมา
อืม มาตัด
ค่ะใช่
เข้ากันได้เลยอ่ะเข้าทุกรสชาติ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะส่วนเมนูที่สองเนี่ยเป็น fusion food ที่ ลงตัวพอดี
ครับ
ระหว่างปลาแซลมอนกับน้ำพริกเผา ซึ่งเรา
อืม
เมื่อทานกับวาซาบิมันก็ยังลงตัวอีก
ครับผม
ถือว่าเป็น fusion food ที่น่าสนใจมาก
อาหารมีหลากมีหลาย มีมากมีหมายอธิบายไม่จบฝรั่งญี่ปุ่น
และเมนูที่ชนะได้แก่แซลมอนโรลซอสน้ำพริกเผาของทีมเครื่องเทศค่ะ แหมสร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการไปจนได้ยินดีด้วยนะคะเชฟออฟ
ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับถ้าใครอยากกินร้านไหนร้านไหนก็ยินดีต้อนรับนะครับเขารออยู่นะครับวันนี้รู้สึกว่าต้องหมดเวลานะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับบอมมาร์เช่แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาสนับสนุนรายการนี้ให้อยู่ถึงวันนี้ได้นะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับ True for you นะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War War
Movie World หนังดังรอบโลก รายการต่อไปพบกับภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games เกมล่าเกม ใน Movie World หนังดังรอบโลก
ย้อนรอยความมันของกีฬากับสุดยอดเกมการแข่งขันในดวงใจ เต็มตาเต็มอิ่มกับรายการ Match Day ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพุธเวลา สิบแปดนาฬิกา